สวัสดีค่ะ ย้อนเส้นทางรัก เอส กันตพงศ์ คิตตี้ คริสติน่า จากวันแรกสู่สิ้นสุดชีวิตคู่ ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงอึ้งไปตามๆกันเมื่อมีข่าวใหญ่สะพัดว่าพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ได้ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับภรรยาสาวชาวเยอรมันคิตตี้ คริสติน่า วิงเคลอร์ คุณแม่ของลูกสาวสุดน่ารักน้องวาเลนติน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดฉากเส้นทางรักที่ยาวนานกว่าทศวรรษลงอย่างเป็นทางการ ข่าวการเลิกราครั้งนี้สร้างความตกใจและเสียดายให้กับหลายคนอย่างมาก เพราะตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวความรักของทั้งคู่เป็นที่จับตามองและสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ มาโดยตลอด ใครจะคิดว่าคู่รักที่ดูแข็งแกร่งคู่นี้จะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์ เอส กันตพงศ์และคิตตี้ คริสติน่า พบกันครั้งแรกในปี 2003 ที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งในประเทศไทย แม้ในตอนแรกหนุ่มเอสจะยังไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จัก แต่พรหมลิขิตก็พาทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งในภายหลัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่พัฒนาจากมิตรภาพ กลายเป็นความรักอันแน่นแฟ้น ทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงจังมาโดยตลอด หลังจากบ่มความรักมาอย่างยาวนานกว่าทศวรรษ ทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน โดยมีลูกสาวตัวน้อยน้องวาเลนติน่าเป็นพยานรัก อย่างไรก็ตามชีวิตคู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีช่วงหนึ่งหนุ่มเอสต้องเผชิญกับวิกฤตสุขภาพอย่างหนักจากอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกายและความทรงจำของเขา ทำให้ชีวิตคู่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และในที่สุดปี 2025 คิตตี้ก็ได้ออกมายืนยันผ่านโซเชียลมีเดียว่าเธอได้หย่าร้างกับเอส กันตพงศ์ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอได้เปิดเผยความรู้สึกว่าผ่านไปแล้วหลายเดือนตั้งแต่ทุกอย่างสงบลง ฉันรู้สึกเป็นอิสระมั่นคงและเปี่ยมไปด้วยความรักต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระอาทิตย์เตือนฉันให้ส่องแสงและบทนี้จะเป็นบทที่ฉันเขียนเอง ปิดฉากชีวิตคู่ที่เคยเคียงข้างกันมานานกว่า 10 ปี ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับและคนรอบข้างที่ส่งให้ทั้งสองอย่างล้นหลาม ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ